พลังงานทดแทนดูแจ่มใส สอดคล้องกับแนวทางพัฒนาเชิงบริโภคนิยม อีกไม่นาน พื้นที่ชายฝั่งแถบนี้ไล่ระเรื่อยไป ถึงคาบสมุทรสทิงพระ จะมีฐานการผลิตใหม่เกิดขึ้น ฟาร์ม กังหันลมผลิตไฟฟ้า ถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องวกไปสู่ชะอวด ที่นั่นมีสิ่งที่เป็นเอกลักษณ์โดดเด่น และมีความสำคัญอย่างใหญ่หลวงต่อทะเลสาบสงขลา ป่าพรุควนเคร็ง ป่าพรุควนเคร็งเป็นป่าพรุขนาดใหญ่ของภาคใต้รองมาจากพรุโต๊ะแดงจังหวัดนราธิวาส เคยมีพื้นที่กว่า300ตารางกิโลเมตร ปัจจุบันลดลงกว่าครึ่งหนึ่ง เหลือพื้นที่ประมาณ140ตารางกิโลเมตร กินเนื้อที่5อำเภอใน3จังหวัด คืออำเภอชะอวดหัวไทรและเชียรใหญ่ของนครศรีธรรมราช อำเภอควนขนุนของพัทลุงและอำเภอระโนดจังหวัดสงขลา พรุควนเคร็งรับน้ำจากลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลาที่มาจากเทือกเขาบรรทัดทางทิศตะวันตกและน้ำจากเขตภูเขาอำเภอร่อนพิบูลและชะอวดจังหวัดนครศรีธรรมราชที่นี่เป็นจุดรับน้ำและกรองตะกอนด้วยป่าธรรมชาติก่อนที่จะระบายน้ำจืดลงสู่ทะเลน้อยไปสู่ทะเลสาบสงขลา ระบายน้ำออกไปยังแม่น้ำปากพนัง เขตปลูกข้าวใหญ่ที่สุดของภาคใต้ นอกจากนั้น ยังเชื่อมต่อกับคลองแดนระบายน้ำลงสู่อ่าวไทย
มีคลองเชื่อมต่อกันหมดเลย จากเจ้าอวดสามารถไปถึงหัวไทรไปถึง ชายฝั่งทะเลไป เมื่อก่อนเนี่ยตอนสมัยผมเป็นวัยรุ่นเนี่ย ช่วง ลอยกระทงเนี่ยเราจะไปลอยกันที่ปากละวะไอ้ที่ริมทะเล เป็นที่นิยมกันมาก นั่งเรือทั้งหมดไปทะเลน้อยก็ไปนั่งเรือไปเที่ยวเจ้าอวดก็ต้องนั่งเรือ
แต่ในปัจจุบัน
มันไม่เหมือนเมื่อก่อน ในคลองควนก็เหมือนกันในคลองควนก็ มัน ต้องขุดลอกกันอยู่เป็นประจำ เพราะว่ามันมีวัชพืชมั่งมีอะไรมั่ง ในทางสัญจรมันไม่เหมือนเมื่อก่อน
ป่าพรุแห่งนี้เป็นที่อยู่อาศัยของนกน้ำนานาชนิดเช่นนกกระสาแดงนกกาบบัวนกอัญชันเล็กและนกเป็ดผีเป็นต้น การเปลี่ยนแปลงสภาพป่าของพรุควนเคร็งมีมาแต่ในอดีต
2400 เท่าไหร่จำไม่ได้เกิดพายุขึ้นมาครั้งหนึ่ง แล้วก็พอมาปีพ.ศ. 2505 ซึ่งเกิดพายุใหญ่อีกพร้อมกับแหลมตะลุมพุก เลยทำให้ต้นไม้ในป่าเขียวเนี่ย ล้ม ล้มทับกันระเดระนาดไปหมดเลย ทีนี้ลองนึกดูว่า ไอ้ไม้ใหญ่ๆแล้วก็ล้มทับบนไม้เล็กล้มทับบนไอ้เถาวัลย์บนพืชเล็กๆเนี่ย พอหลังจากนั้นมาก็เกิดความแห้งแล้ง แล้งติดต่อกัน 7-8 เดือน ทีนี้ เกิดไฟขึ้นมาแต่คิดว่าคงจะเป็นน้ำมือจากมนุษย์นะ กินไม้อยู่ติดต่อกัน3 เดือนกว่าฝนจะตก ทีนี้ไอ้ พืชพันธุ์ธัญญาหารอะไรสัตว์ป่าอะไรที่มีอยู่ในเนี้ยในป่าเขียว หมดเลย ขนาด อูตัวใหญ่ๆเนี่ยตายเยอะแยะเต่าว่า ลิงข้างนี้คือไม่มีที่อยู่อาศัยเลย ศูนย์บทปีนั้น
ปัจจุบันนี้เหลือป่าพรุที่ยังสมบูรณ์อยู่น้อยเต็มที ส่วนหนึ่งก็คือพรุควนขี้เสียนถือว่าเป็นพื้นที่ไข่แดงของพรุควนเคร็ง อีกแห่งหนึ่งนั้น คือป่าทุ่งพัด เป็นป่าพรุที่ยังมีไม้ใหญ่หนาทึบ โดยเฉพาะอย่างยิ่งต้นไทรที่ขึ้นแผ่ปกคลุมไปทั่วบริเวณ ที่พรุควนเคร็งนี้เองเราได้ร่องรอยของช้างค่อมหรือช้างแคระ ที่สูญหายไปแล้ว
จางโคมจางเกรบเขาเรียกในป่าพลูเนี่ยนะนี่ไม่ใช่บ่อเต้า ไม่ใช่บ่อเต้าลาวนะนี่เอ็นตับตายเอง เอ็นตับตายเองเป็นกุ้ง
อำนาจมันเป็นคุ้งนี่จ้างสมัยก่อนนะ
เราเป็นที่อาทิตย์
มันย่อยเนี่ยแต่ว่ามันย่อยบางนี่ก็ตัวเล็ก
ย่อยว่าควายกันแหละ
เยอะควาย
เห็นกลางวันไม่ใช่เห็นกลางคืนหรอก ก็ได้กินกันก็ยิง กาวัวปูนเนี่ยวัวมันปูนอยู่ตรงนี้ กินดีมันเป็นซีใหญ่ๆจี้ก็ใส่เกลืออะไรใส่เกลือ อะไรตึงจี้ก็เอามาตอดมันอะไรก็จี้ก็
นี่คือสิ่งที่ยังเหลืออยู่ ซากบางส่วนของช้างค่อมหรือช้างแคระ ที่พบกระจัดกระจายที่ควนเคร็งคลองแดนและระโนด นายแพทย์บุญทรงเลขากุลเคยเขียนถึงว่า เคยพบตัวเป็นๆมาแล้วเมื่อประมาณ60 ปีก่อน ไม่นานเลย ที่ข้อเท็จจริงทางประวัติศาสตร์จะกลายเป็นตำนาน
มันมาไอ้ว่าพอคนมาก้าวไรก้าวกันมันไอ้หมด มันไป หมด
อีกร่องรอยหนึ่งที่เราค้นหาแต่ไม่พบอีกแล้วในเขตพรุควนเคร็ง ปลาดุกลำพัน ปลาดุกลำพันเป็นตัวบ่งชี้ถึงความสมบูรณ์ของป่าพรุ ที่ไม่ใช่เป็นเพียงแค่ป่าเสม็ด แต่ต้องมีไม้ใหญ่หลากหลายสายพันธุ์ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ไม้เตียว ลูกเตียวคืออาหารหลักของปลาดุกลำพัน ในป่าพรุนี้เองเราจะพบป่ากระจูดที่สมบูรณ์เป็นกระจูดพันธุ์ใหญ่
เกิดขึ้นโดยธรรมชาติมันมีอยู่แล้วแต่ถ้าหากว่ามีการไปปลูกไปตกแต่งไปทำก็ถือว่าเป็นเจ้าของโดยอัตโนมัติ คนอื่นจะก้าวไปเก็บจะก้าวไป เอาเนี่ยต้องขออนุญาต
กระจูดจากเคลงเป็นวัตถุดิบที่ส่งออกไปยังชุมชนอื่นๆเพื่อแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์
กระจูดเนี่ยเป็นพืชเศรษฐกิจของคนเกรงเลย คือ ตั้งแต่ จำไม่ได้ว่ามาจากสมัยไหนมาแล้ว กระจูดเนี่ยจะอยู่กับคนเกรงมาตั้งแต่เกิดจนตาย คือ ตอนคลอดนะคนสมัยก่อนเขาคลอดเขามีหมอตำแย ทีนี้เขาจะตั้งราชเขาเรียกว่าตั้งราช เขาจะมีไอ้สอบนั่งเนี่ยใส่ราดใส่ ไอ้จำพวกหมากจำเนี่ยคือเขาเรียกราด สามลูก พอเกิดออกมาถึงเนี่ย ต้องให้นอน ในกรอบนอนเขาเรียกกรอบนอนมันจะเป็นอีกแบบหนึ่ง ต้องนอนในนั้น แล้วก็ พอเติบใหญ่ขึ้นมาก็จะอยู่กับกระจูดจนกระทั่งตายเนี่ยต้องมีศาสตร์รองในโลง คิดว่า 98 99% สารเป็นหมด เด็กๆเนี่ยบางคนยังไม่ขึ้นโรงเรียนทีก็สามารถที่จะมาช่วยพ่อแม่ได้ ปัจจุบันนี้หลังจากที่ว่า เทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามาก็ มีการมาแปรรูปเป็นกระเป๋าแปรรูปเป็น ของใช้เป็น กล่องใส่กระดาษทิชชู่อะไรเนี่ยมันสามารถที่จะทำให้เพิ่มรายได้ขึ้น แล้วก็สร้างรายได้ให้กับคนเกรงมาก
การสานกระจูดได้พัฒนาเข้าสู่การตลาดสมัยใหม่ มีการออกแบบผลิตภัณฑ์ เพื่อส่งไปยังเมืองหลวงและส่งต่อไปยังต่างประเทศ สอบจูด สอบตั้ง สอบนอนที่ใช้กันในครัวเรือนสูญหายไปแล้ว มีรายได้เพิ่มเข้ามาในชุมชน เป็นการสร้างงานให้กับชุมชน สานกระเป๋ากระจูดใบละ 20 บาท เป็นรายได้เสริม เป็นเงินสด ควบคู่ไปกับวิธีการผลิตแบบพอเพียง ดูนั่น ถนนที่ตัดผ่านป่าพรุ แยกผืนป่าเป็นสองฟาก ตัวถนนเป็นเสมือนคันดิน กั้นการไหลเวียนของน้ำในป่าพรุ แล้วปาล์มน้ำมันก็ตามมา มีการบุกรุกพื้นที่ป่าอย่างรุนแรงโดยเอกชนจากภายนอก ครอบครองพื้นที่แปลงใหญ่ เรือนร้อย เรือนพันไร่
ที่ได้ขุดได้ปลูกปาล์มน้ำมันใช่ไหมคือแล้วก็ปลูก ยางพาราที่ดินตรงนั้นเป็นที่ดินที่มีเอกสารของเขานะครับ คือแต่ป่าพรุจริงๆยังมีอยู่เยอะ
ป่าพรุเสื่อมลง แห้งแล้ง ไฟไหม้ กลายเป็นป่าเสื่อมโทรม รอวันที่จะการออกจากพื้นที่ป่า ออกเอกสารสิทธิ์ในที่ดิน ให้แก่ใคร ทุน ผู้มีอำนาจ หรือชาวบ้านธรรมดา
ทางภาครัฐบาลรณรงค์ให้ปลูกปาล์มน้ำมันนะครับนะคือพูดหลักความจริงนะ คือพื้นที่ของตำบลเกร็งกำหนด อยู่ในลักษณะคือเขตห้ามล่าสัตว์ป่าทะเลน้อยคลุมอยู่ แล้วก็ คือพื้นที่ยังอยู่คงที่แต่ประชากร เพิ่มคือความต้องการของชาวบ้าน คือ มันยังไงคือต้องบุกรุกอะไรอย่างเงี้ยครับ
ราวต้นปีพุทธศักราช 2553 เกิดไฟไหม้ในเขตป่าพรุ ด้วยน้ำมือของคนจุด จุดต้นเพลิงอยู่ติดๆกับเขตพื้นที่ที่มีการบุกรุก ปลูกสวนปาล์ม
ไกว คือไกวถ้า หน้าแล้งเนี่ยส่วนใหญ่ไกวจะไหม้เป็นประจำทุกปี เนี่ยเป็นเรื่องที่ทำให้กระจูดมันเสียหายมาก
รู้สึกเสียใจ เสียใจว่าปลาปลูมันยั่งกันเนี่ยแต่ว่ามันไม่สมบูรณ์มันแต่เล็ก เสียใจว่าปลาก็มันหมดไป หมดไปจริงกันปลา
เกิดไฟไหม้ใหญ่อีกครั้งหนึ่งเมื่อกลางปีพุทธศักราช 2553 ไหม้ติดต่อกันหลายสัปดาห์ ไหม้ลึกลงไปจนถึงชั้นใต้ดิน ไฟครั้งนี้ เป็นดังดาบสุดท้ายของเพชฌฆาต ที่ฟาดประหารพรุควนเคร็ง พรุควนเคร็ง สิ้นแล้ว ลือ ทะเลน้อยเป็นพื้นที่น้ำจืด อยู่ตอนบนเหนือสุดของทะเลสาบ มีพื้นที่ประมาณ 28 ตารางกิโลเมตร เป็นรอยต่อระหว่างอำเภอควนขนุนจังหวัดพัทลุงและอำเภอระโนดจังหวัดสงขลา ล้อมรอบไปด้วยพื้นที่ลุ่ม เป็นที่ราบน้ำท่วมขังและป่าพรุกินอาณาบริเวณประมาณ 400 ตารางกิโลเมตร ทะเลน้อยมีลำคลอง3สายที่เชื่อมต่อไปยังทะเลสาบตอนบนหรือที่เราเรียกว่าทะเลหลวง ได้แก่คลองนางเรียม บ้านกลางและคลองยวน จากทะเลน้อยยามหน้าน้ำเราเดินทางเข้าไปยังเขตที่เรียกว่าหัวป่าเขียว ที่นี่ในอดีต เป็นป่าพรุเขียวขจีที่มีไม้ใหญ่อยู่มากมายหลายพัน แต่ปัจจุบันนี้ ไม่มีร่องรอยให้เห็นอีกแล้ว นอกจากเรือขุดจากวัดคลองแดนที่ยังคงยืนยันได้ว่าในอดีตที่นี่เคยมีความสมบูรณ์ของป่าทึบเขียวขจี ที่นี่เป็นส่วนที่เชื่อมต่อไปยังพรุควนเคร็ง เราเดินทางเข้าสู่พรุควนเคร็งได้ในฤดูน้ำหลาก ที่นี่เป็นพื้นที่อนุรักษ์ตามสัญญาพื้นที่ชุ่มน้ำนานาชาติ ที่เรียกว่า Ramsar Convention พรุแห่งนี้ได้รับการดูแลและปกป้อง ให้เป็นพื้นที่สงวนของเขตห้ามล่าสัตว์ป่าทะเลน้อย เป็นพื้นที่ให้นกหลากชนิดมาใช้เป็นที่วางไข่โดยเฉพาะอย่างยิ่ง นกกาบบัวที่สูญหายไปจากที่นี่และใกล้จะสูญพันธุ์จากประเทศไทย
ในส่วนที่เป็นพื้นที่ชุ่มน้ำโลก 3,085 ไร่เนี่ยเป็นเหมือนลักษณะเป็นไข่แดง ในไข่ขาวของเราเนี่ย ความสำคัญก็คือมันเป็นพื้นที่ซึ่งมีระบบนิเวศที่ยังคงอยู่เป็นสภาพธรรมชาติที่ยังดั้งเดิมยังคงความอุดมสมบูรณ์ ซึ่งเราได้ประกาศเป็นพื้นที่ชุ่มน้ำโลกไว้ตั้งแต่พ.ศ. 2541 นะครับ เป็นพื้นที่ชุ่มน้ำโลกระดับที่ 110 ของโลกนะครับ แล้วก็เป็นอันดับหนึ่งของประเทศไทยครับ
ทะเลน้อยเป็นที่รู้จักกันในนามของแหล่งท่องเที่ยวในฐานะอุทยานนกน้ำที่มีนกน้ำมากกว่า 180 ชนิด เป็นนกประจำถิ่นราวๆ 120 ชนิด ส่วนที่เหลือเป็นนกอพยพตามฤดูกาล เมื่อเราออกไปจากชายฝั่งก็จะพบบัวสาย ที่ผลิดอกบาน แดงอมชมพูไปสุดสายตา